สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีพับดอกกุหลาบแย้มบานนะคะ ลักษณะที่เราพับสำเร็จรูปนะคะ ดอกกุหลาบแย้มบานก็ได้ตามภาพเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะใช้ริบบิ้นจำนวน4เส้นนะคะ โดยมีความยาวประมาณ110เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับริบบิ้นครึ่งหนึ่งนะคะ พับครึ่งเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะแยกริบบิ้นออกจากกันจำนวน4เส้น โดยเราจะหยิบเส้นที่1นะคะ ตามด้วยเส้นที่2มาประกบกับเส้นที่1แล้วก็เส้นที่3ประกบกับเส้นที่2แล้วก็เส้นที่4ประกบกับเส้นที่3แต่สอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึง เข้าหากัน เมื่อดึงเข้าหากันแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำฐาน8โดยเราจะหยิบเส้นริบบิ้นด้านบนค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ นะคะ พับไล่วนไปจนครบจำนวน4เส้น แต่สำหรับเส้นที่4นะคะ เราจะสอดผ่านช่องแรก ค่ะ เราจะสอดผ่านช่องแรกนะคะ จากนั้นเราก็ใช้นิ้วของเรา นิ้วมือค่ะ กดเข้าไปนะคะ ให้เกิดความแน่น ค่ะ จากนั้นเราจะทำฐานลูกส้มนะคะ เราจะหยิบเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อน แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2ประกบ แล้วก็ตามด้วยที่3เส้นที่3ประกบกับเส้นที่2แล้วก็เส้นที่4ประกบกับเส้นที่3แล้วก็เส้นที่5ประกบกับเส้นที่4เมื่อได้จำนวน5เส้นแล้วนะคะ เราจะหยิบเส้นบน ลงด้านล่าง แล้วเราจะเอาเส้นด้านล่างขึ้นไปทับเส้นด้านบน ทำวนไปจนครบ3เส้น นะคะ ค่ะ เมื่อทำ ไล่วนจนครบ3เส้นแล้วนะคะ เราก็จะหยิบเส้นด้านบนเส้นแรกวางลงไปด้านล่าง แล้วก็หยิบเส้นที่2ค่ะ สอดผ่านเข้าไปช่องแรกนะคะ ค่ะ แล้วก็หยิบเส้นที่3สอดผ่านเข้าไปช่องแรกแต่ไปโผล่ในช่องที่2นะคะ แล้วก็เส้นที่4ค่ะ สอดผ่านเข้าช่องแรกแต่ไปโผล่ในช่องที่3แล้วก็เส้นที่5สอดผ่านในช่องแรกค่ะ แต่ไปโผล่ในช่องที่4นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยดึงทุกมุมนะคะ แต่ละเส้นเข้าหากัน นะคะ พอเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อเก็บริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะกลับด้านเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ เราก็จะเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมาก่อนก็ได้ แล้วก็ไล่วนไปทางซ้ายมือโดยเว้นระยะห่าง3เส้นนะคะ ทำไป ไล่วนไปจนครบ นะคะ จนครบ จนด้านบนเหลือ3เส้นนะคะ ค่ะ เราสังเกตว่าด้านบนเหลือ3เส้น เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะของด้านบนทางซ้ายมือ สอดผ่านเข้าไปในช่องแรกนะคะ โอเค แล้วก็เส้นที่2นะคะ ก็สอดผ่านไปในช่องแรกแต่โผล่ในช่องที่2นะคะ แล้วก็เส้นที่3นะคะ เราก็สอดผ่านเข้าช่องแรก แต่ไปโผล่ในช่องที่3นะคะ ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้ากรณีริบบิ้นเรามันกลับด้านนะคะ เราสามารถจัด ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเหรียญมาใส่ ถ้ากรณีที่เราทำเหรียญโปรยทาน แต่ถ้าเราไม่ทำ เราก็ไม่ต้องใส่เหรียญก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ใส่เหรียญเข้าไปแล้ว จากนั้นเราจะทำกลีบดอก กุหลาบ แย้มบานนะคะ ลักษณะของการทำดอกกุหลาบแย้มบาน ถ้ากรณีที่เราเคยทำดอกกุหลาบตูม นะคะ เส้นแรกค่ะ เราจะทำเหมือนดอกกุหลาบตูม โดยจะหยิบเส้นแรกโค้งเข้าหาตัวเอง นะคะ แต่เวลาเราสอดผ่าน เราจะสอดผ่านในช่องถัดไป นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นที่2 เราจะทำกลีบของดอกกุหลาบแย้ม โดยม้วนออกไปด้านนอก แล้วก็ม้วนเข้าหาด้านใน ก็สอดผ่านในช่องถัดมานะคะ เหมือนกัน ทำไล่วนสลับกัน นะคะ โอเค ค่ะ เส้นที่3 เราก็จะทำกลีบของดอกกุหลาบตูมนะคะ โอเคค่ะ ม้วนเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดผ่านในช่อง ถัดไปนะคะ ค่ะ เส้นที่4ก็จะเป็น กลีบของดอกกุหลาบแย้มนะคะ โอเคค่ะ ก็สอดผ่านในช่องถัดไปเหมือนกัน ค่ะเส้นที่5ก็จะเป็นดอกกุหลาบ กลีบดอกกุหลาบตูมนะคะ ก็สอดผ่านในช่องถัดไปเหมือนกันค่ะ เราจะใช้ เทคนิคในการทำนะคะเราจะใช้นิ้วข้างซ้ายเราอะค่ะ กดทับกลีบไว้ก็ได้นะคะเพื่อให้ริบบิ้นมันเรียงกันฝั่งซ้ายค่ะ โอเคนะ สังเกตได้นะคะริบบิ้นจะเรียงกัน เวลาเราดึงกลีบ นะคะมันจะวน เข้าหากันง่าย นะคะใช้ มือของเราด้านซ้ายค่ะกดกลีบมันไว้นะคะโอเคเมื่อเราทำไล่วนกลีบนะคะกลีบดอกกุหลาบนะคะวน จนครบ8เส้นแล้วนะคะ เราค่อยๆไล่ดึงค่ะลักษณะการดึงนะคะเราก็จะดึง นะคะล้อมรอบไปทางซ้ายมือนะคะ โอเค ค่อยๆดึงทีละเส้นแล้วก็พยายามนะคะพยายามจัดว่ากลีบของดอกกุหลาบอะค่ะมันโอเคไหม นะคะ โอเคถ้าเราสังเกตว่ามันสวยงาม นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงทั้ง8ด้านนะคะเข้าหากันแล้วลักษณะของกลีบดอกกุหลาบแย้มบานรอบแรกก็จะคล้ายๆดอกกุหลาบตูมนะคะ โอเคถ้าเราสังเกตนะคะจากนั้นเราก็จะกลับด้านเก็บริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะลักษณะการเก็บด้านหลังนะคะเราก็จะสอดผ่านระยะ3ช่องนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ8ด้านเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อครบ8ด้านแล้วนะคะ เราก็จะทำกลีบ ดอกกุหลาบ แย้มบานอีกรอบนึงนะคะ ลักษณะการทำเราก็จะม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านในแล้วก็โค้งออกมาด้านนอกนะคะ ลักษณะการสอดเราก็จะสอดตามช่องของเส้นนั้นนะคะ แล้วเวลาเราสอดเข้าไปปุ๊บนี่เส้นจะโผล่ในช่องถัดไปนะคะกลีบ ริบบิ้นนะคะจะโผล่ในช่องถัดไป เราเทคนิคในการทำเราจะไล่วนไปทางด้านซ้ายนะคะ ค่ะ ลักษณะการสอดกลีบนะคะ สอดเข้าไปตามช่องเลยนะคะ จากนั้นริบบิ้นของเขาจะโผล่ออกมาเองค่ะ นะคะ โผล่มาในเส้นตรงข้ามนะคะ เส้นข้าม เส้นที่เราหยิบริบบิ้นนะคะ โอเคนะคะ ค่ะ เส้นที่3เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ลักษณะการสอดก็คือเราสอดตามช่องนะคะ เส้นที่เรา หยิบมาละค่ะ นะคะ ค่อยๆสอดไปนะคะ แล้วก็จะ โผล่นะคะ ผ่านในช่องถัดไปนะคะ ไล่วน จนครบ 8 เส้นเลยนะคะ ค่ะ เราก็ไล่วนไปจนครบ8เส้นนะคะ ลักษณะการสอดเก็บนะคะ เราจะไล่ตามเส้นที่เรา หยิบอะค่ะ แล้วมันจะสอดโผล่ผ่านนะคะ ไปในช่องถัดไป แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับมือใหม่เราก็ต้องฝึกนะคะ ฝึกเยอะๆหน่อย นะคะ บางครั้งการสอดอาจจะ ยากนิดนึงนะคะ ค่ะ ถ้ามันไม่โผล่ เราก็พยายามใช้ นะคะ ใช้ความดัน ใช้ความแรงของเราค่ะ สอดนะคะ โอเค ดันเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ มาถึงเส้นที่8แล้วนะคะ แล้วก็ลักษณะการทำกลีบ เราก็ทำเหมือนดอก กลีบกุหลาบแย้มเหมือนเดิมอะค่ะ นะคะ ถ้ากรณีมันสอดโผล่ยากนะคะ เราพยายามใช้นิ้วมือของเราค่ะ กดให้มันแรงนะคะ มันก็จะโผล่ ในเส้นถัดไป โอเคค่ะ จากนั้นเมื่อครบ8เส้นแล้วนะคะ เราค่อยๆจัดกลีบของดอกกุหลาบค่ะ ไปตามแนวของเขาค่อยๆดึงจัดเรียงกลีบ นะคะ โอเค ตามความเหมาะสมหรือว่าเราคิดว่ามันสวยงามแล้ว นะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านนะคะ สอดเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ลักษณะการสอดเก็บนะคะ มันก็จะไปตามแนวนะคะเว้นระยะห่าง3เส้นเหมือนเดิมค่ะ โอเค เมื่อเราสอดเก็บแล้วนะคะ เราก็จะตัดในส่วนของริบบิ้นที่เหลือนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ดอกกุหลาบแย้มบานสำเร็จรูปนะคะ ค่ะ ฝากติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ